ผมอยากจะเน้นย้ำเป็นกรณีพิเศษในการที่ถือโอกาสตรงนี้มอบภารกิจและก็มอบทิศทางในการทำงานให้กับทางท่านผู้อำนวยการและท่านรองได้ดำเนินการในภารกิจที่ทำ MOU กันครั้งนี้ ผมคิดว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับในความสำเร็จใน MOU ไม่ได้อยู่ที่กระดาษนะ แต่อยู่ที่การกระทำ หรือการลงมือปฏิบัติในการทำหน้าที่ ของผู้อำนวยการสำนักงานเขตกับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขต เพราะฉะนั้นผมมีความเชื่อว่าเขต จะดีไม่ได้ ถ้าหากไม่ได้รองผอ.เขต และผู้อำนวยการสำนักงานเขตที่มีประสิทธิภาพ ฉันใดก็ฉันนั้น ผมคงไม่เชื่อว่าจะมีเขตที่แย่ๆทำงานไม่สำเร็จแต่มีผอ.เขตที่สุดยอด เพราะฉะนั้นเขตที่มีความสำเร็จต้องอยู่คู่กับผอ.เขตที่มีสมรรถนะศักยภาพ ภายใต้ข้อตกลงนี้ นะเป็นเงื่อนไขที่เราต้องทำงานร่วมกัน ในนามของสพฐ.ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า วันนี้ท่านคือ ขุนพลภาคสนามรบ ที่จะคอยขับเคลื่อนงานในพื้นที่ ให้เกิดสพฐ.มิติใหม่มิติคุณภาพ โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน และก็ใช้นวัตกรรมเป็นตัวขับเคลื่อน ผ่านกลไกที่ผมเล่ามาทั้งหมด5ขั้นตอนก็เชื่อว่าทุกคน ทุกท่านมีความสามารถมีศักยภาพที่ทำสำเร็จได้ด้วยมือของท่านเองด้วยนวัตกรรมที่ท่านคิดขึ้นมาเอง แล้วเราจะเห็นประเทศไทยขับเคลื่อนไปอย่างสง่างาม แล้วเราจะได้รับการตอบสนองจากผู้ปกครองและรวมทั้งนักเรียน ว่ามีวันนี้ได้เพราะเขาได้มีผอ.เขตและมีรองผอ.เขตที่มีศักยภาพมีความสามารถ เป็นเครื่องนำพาองคาพยพให้โรงเรียนต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วเราก็จะได้โรงเรียนที่มีคุณภาพ ได้นักเรียนที่มีคุณภาพในอนาคตอันใกล้นี้ต่อไปครับก็ขอเป็นกำลังใจและก็ขอ ให้ทุกท่านนะครับได้เชื่อมั่นในสิ่งที่พลังที่ตนเองมีนะครับไปสู่เป้าหมายสูงสุดร่วมกันในนามของสพฐ.มิติใหม่มิติคุณภาพครับขอบคุณครับ